โรงเรียนบ้านหนองแกสามัคคีวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา กาญจนบุรีเขตหนึ่ง ขอต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ ห้า จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชนด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านหนองแกสามัคคีวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา กาญจนบุรีเขตหนึ่ง
อัตลักษณ์ของโรงเรียน จิตอาสาดี มีการออม เอกลักษณ์ของโรงเรียน สภาพแวดล้อมสะอาด ร่มรื่น สวยงาม และปลอดภัย
เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียน หนึ่งร้อยสิบห้า คน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสาม คน ภายใต้การบริหารงานโดยนางโฉมเฉลาศรีสนาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแกสามัคคีวิทยา โรงเรียนมุ่งมั่นพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยใช้ บี เอ็น เค โมเดล และพัฒนาสู่แกการโมเดล เพื่อให้สอดคล้องตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่ง ซึ่งเป็นกระบวนการที่เน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ผ่านการวิเคราะห์ปัญหา ความต้องการ จุดแข็ง และจุดที่ต้องปรับปรุง พร้อมนำหลักการ พี ดี ซี เอ มาใช้เพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาให้เป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคม
ด้านคุณภาพของผู้เรียน การศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย
เด็กเจริญเติบโตสมวัยมีน้ำหนัก ส่วนสูงและรูปร่างสมส่วนตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ เคลื่อนไหวและทรงตัวได้ ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก และใช้มือกับตาประสานสัมพันธ์กัน มีสุขนิสัยที่ดีเหมาะสมตามวัย รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ได้หลากหลายชนิด และรักษาความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่น เด็กมีความสามารถในการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตนเอง บุคคลอื่น สถานที่ สิ่งแวดล้อม และสิ่งต่างๆ รอบตัวได้ มีความสามารถในการคิดและการใช้เหตุผลในการแก้ปัญหา มีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ที่แสดงออก และมีความพยายามในการทำกิจกรรมที่ได้รับมอบหมาย ได้สำเร็จเหมาะสมตามวัย เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร สามารถฟัง พูด สื่อสาร โต้ตอบ เล่าเรื่องราว สามารถอ่านภาพ สัญลักษณ์ คำ สามารถวาดขีดเขียนได้ตามลำดับขั้น มีพัฒนาการเหมาะสมตามวัย เด็กมีความสุข ร่าเริง แจ่มใส แสดงความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น รู้สึกมั่นคงปลอดภัย เข้าใจความรู้สึกของตนเองและคำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่น ควบคุมอารมณ์และพฤติกรรมได้ มีความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ได้เหมาะสมตามวัย เด็กแสดงการยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น เล่น ทำงานร่วมกับผู้อื่น และแก้ไขข้อขัดแย้งได้ มีค่านิยมที่พึงประสงค์ มีความภาคภูมิใจที่เป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวและชุมชน ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของสังคมได้อย่างเหมาะสมตามวัย
การศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านหนองแกสามัคคีวิทยา จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน โดยใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อส่งเสริมทักษะการอ่านออก เขียนได้ และทักษะการคิดคำนวณอย่างเหมาะสมกับช่วงวัยของผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning ครอบคลุมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เปิดโอกาสให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการวางแผน ลงมือปฏิบัติจริง คิดวิเคราะห์ และนำเสนอผลงานอย่างสร้างสรรค์ ส่งผลให้ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา สามารถประยุกต์ใช้ทั้งความรู้ ทักษะ และเจตคติ ในการพัฒนาการเรียนรู้ การแก้ปัญหา การปรับตัวให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง และการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสมตามบริบทสถานศึกษา ผู้เรียนมีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย และมีจิตสาธารณะ รวมทั้งมีจิตสำนึกที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเมือง การปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีคุณธรรม จริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม ให้ความสำคัญต่อการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น สิ่งแวดล้อม ประเพณีวัฒนธรรมไทย ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ และมีความพร้อมใช้ชีวิตในบริบทต่างๆของการเป็นพลโลก อีกทั้งยังเน้นปลูกฝังความรู้ด้านอาชีพสุจริต และสนับสนุนการเข้าร่วมการแข่งขันในกิจกรรมต่างๆตามความถนัดของผู้เรียน
ส่งผลให้โรงเรียนบ้านหนองแกสามัคคีวิทยา เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายวิชาภาษาไทย และรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ตั้งแต่ร้อยละ ห้าสิบ ขึ้นไป มากกว่าครึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ นักเรียนเข้าร่วมการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ จากสมาคมคณิตศาสตร์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ รางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด และรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่สอง การแข่งขันทำอาหารคาวหวานเชิงธุรกิจ งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง เป็นต้น
มาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนบ้านหนองแกสามัคคีวิทยา เปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทั้งภายในและภายนอก ร่วมกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา ที่สะท้อนผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา มีการบริหารงานอย่างมีส่วนร่วม ระหว่างครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สามารถวัดความสำเร็จได้ มีการประเมินกลยุทธ์การบริหาร เพื่อพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการนำผลการประเมินคุณภาพภายใน และการประเมินคุณภาพภายนอกครั้งก่อน มาเป็นส่วนหนึ่งในการปรับปรุงพัฒนาตามข้อเสนอแนะอย่างเป็นรูปธรรม และรายงานผลการดำเนินงานต่อสาธารณชน ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีกระบวนการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล สามารถสร้างแรงบันดาลใจ และความร่วมมือของครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ และรับฟังข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย สถานศึกษาจัดทำแผนงานพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการดำเนินงานตามแผนงานในการพัฒนาความรู้ ทักษะวิชาชีพ สถานศึกษามีการนิเทศและประเมินผลการปฏิบัติงาน นำผลการประเมินการปฏิบัติงานไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ และช่วยเหลือ แนะนำ ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ สถานศึกษามีระบบเทคโนโลยีที่สนับสนุนการจัดการศึกษา มีการใช้สื่อ อุปกรณ์ที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการพัฒนาตนเองของครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการประเมินผลการใช้ระบบเทคโนโลยี สื่อ อุปกรณ์ และปรับปรุงพัฒนาอย่างเหมาะสมกับผู้เรียนและบริบทของสถานศึกษา
สถานศึกษามีอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม พื้นที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้ สิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอ ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ และสนับสนุนการพัฒนาตนเองของผู้เรียน มีแผนการบำรุงรักษาอาคารสถานที่ มีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่ตรวจสอบได้ มีการประเมินความเสี่ยงตามบริบทสถานศึกษา ซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัย และปรับปรุงมาตรการการดำเนินงานทุกด้าน
สถานศึกษามีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ได้แก่ การรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองผู้เรียน การส่งเสริมผู้เรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหา การส่งต่อผู้เรียนกรณีที่มีความจำเป็น สถานศึกษามีฐานข้อมูล มีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก สื่อสารให้ความรู้ สร้างความเข้าใจ เกี่ยวกับการศึกษา และการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียน โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ที่เหมาะสม มีการสร้างเครือข่ายสนับสนุน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินการร่วมกันเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา
ส่งผลให้โรงเรียนเป็นสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยมโรงเรียนขนาดเล็ก เป็นสถานศึกษาที่เป็นแบบอย่างที่ดีในการจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นสถานศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการวัดและประเมินผลเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนระดับดีเด่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นสถานศึกษาที่มีผลการดำเนินงานโรงเรียนที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับดีเยี่ยม
ผู้บริหารสถานศึกษาได้รับรางวัลผลงานการถอดบทเรียนสำหรับผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลชนะเลิศคุณภาพผลงาน ระดับดีเยี่ยม โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ผู้บริหารสถานศึกษาได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศประเภทผู้ขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล โอ บี อี ซี Content Center ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน
มาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอน สถานศึกษาออกแบบหลักสูตรสถานศึกษา และแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามบริบทสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ความสนใจ และความต้องการของผู้เรียน เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ รวมทั้งมีการประเมินเพื่อปรับปรุงหลักสูตรให้เป็นปัจจุบัน ครูจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ จัดกิจกรรมบูรณาการ ส่งเสริมเจตคติที่ดีตามความต้องการ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะการคิด การเขียน การวิเคราะห์ การสื่อสาร รวมถึงการใช้เทคโนโลยี ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการที่เชื่อมโยงกับวิถีชีวิต ครอบครัว ชุมชน และอาชีพ ภายใต้สภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ครูจัดการเรียนรู้เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ จัดกิจกรรมบูรณาการส่งเสริมเจตคติที่ดี ตามความต้องการ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่คำนึงถึงการมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์ของผู้เรียน ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ครูมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ผู้ปกครอง เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีระบบสารสนเทศเพื่อกำกับติดตาม วัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนรายบุคคล ให้ข้อมูลป้อนกลับเพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาตนเอง และนำผลการประเมินมาเป็นข้อมูลในการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอย่างเหมาะสมเป็นรายบุคคล และรายงานผลการเรียนรู้ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ
ส่งผลให้คณะครูได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบก อวอร์ด ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาจำนวน สอง คน รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง เหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยมด้านบริหารจัดการจำนวน หนึ่ง คน รางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher จำนวน สาม คน รางวัลเหรียญเงิน ครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher จำนวน หนึ่ง คน รางวัลผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ โอเบก Content Center ประเภทผู้สร้างสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ชนะเลิศเหรียญทอง รางวัลผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ โอเบก Content Center ประเภทผู้ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับเหรียญเงิน รางวัลครูต้นแบบส่งเสริมการอ่านรายวิชาภาษาไทยโรงเรียนขนาดเล็กระดับเหรียญทอง รางวัลเสมาประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านหนองแก สามัคคีวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา กาญจนบุรีเขตหนึ่ง เรายึดมั่นว่า คุณภาพของผู้เรียนคือหัวใจของงานการศึกษา เรามุ่งมั่นพัฒนาทุกกระบวนการอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้เด็กทุกคนได้รับโอกาสที่ดีที่สุดในการเรียนรู้และเติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ เพราะทุกความสำเร็จของนักเรียน คือความภาคภูมิใจสูงสุดของพวกเราทุกคน